สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาอ่าท่องเที่ยวนะคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ ประจำอ่าภูเวียงของเรานะคะ
นั่นก็คือแหล่งขุดค้นพบไดโนเสาร์นั่นเองครับ เป็นหลุมพวกหลุมฟอสซิล
ค่ะ
ครับผม
หลุมมีหลุมหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมสี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาเดินพาทุกคนมาทัวร์พาทุกคนมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติไปพร้อมกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้พวกเราก็จะไปจุดบริการกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับผม
ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ทำการให้ใบความรู้เกี่ยวกับอ่าเส้นทางการเดินหรือแผนที่ของอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ นี่ก็จะมีหน้าด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางทางธรรมชาตินะคะ จะให้เราศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แผ่นด้านหลังนะคะ
เพื่อนๆทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ขณะนี้เรามาถึงหลุมขุดค้นพบที่สามแล้วนะครับ
เข้าไปดูกันเลยนะครับ
หลุมขุดค้นพบที่สามพบเป็นเศษกระดูกแตกหักกระจัดกระจายอยู่ในเนื้อหินทรายแข็ง มีกระดูกเพียงชิ้นเดียวที่วินิจฉัยได้ว่าเป็นกระดูกเชิงกรานที่ทำให้ทราบได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ซอโรพอด
และจะมีจุดที่เราสามารถบันทึกการเยี่ยมชมได้นะคะ จากการที่เราสอบถามนักท่องเที่ยวบางกลุ่มทราบว่าหลายท่านเดินทางมาไกลเพื่อเยี่ยมชมหลุมขุดค้นพบนะคะ
ขณะนี้พวกเราก็ชมหลุมที่สามเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะไปผากาลเวลาแล้วก็หลุมที่หนึ่งขณะนี้จะเห็นว่านักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
พวกเราบำนาญจะไปครบทั้งเก้าหลุมไหม อันดับแรกมาดูหลุมนี้ก่อน
ขณะนี้นะคะเราได้ทำการเดินมาจากจุด หลุมขุดค้นพบที่สามนะคะ มาที่ไหนคะพี่อิสระ
มาที่ ผากาลเวลาครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราทำการเดินมาไกลมากนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะคะ จะได้เห็นได้ว่าวิวด้านหลังนี่สวยงามมากเลยนะคะ
ผากาลเวลา หากย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้ว อดีตเคยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ จึงเป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของไดโนเสาร์นานาชนิด
เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงสถานีที่เจ็ดหลุมขุดค้นพบที่หนึ่ง นั่นก็คือประตูตีหมา
หลุมที่หนึ่ง แห่งนี้เป็นหลุมขุดค้นแรก เริ่มขุดค้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พบกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่จำนวนหลายชิ้นเรียงรายกัน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สุสานหอยนะครับ ระยะทางที่ต้องไปประมาณ สี่ร้อย เมตรครับผม พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงสุสานหอยกันแล้วนะครับ
นี่นะครับ เรามาถึงสุสานหอยกันแล้ว ปรากฏว่ามาเจอพี่ๆสองคนนี้ที่ชอบหอยมากเลยครับ มานั่งรอแล้วครับ ชอบหอยกันไหมครับ
ชอบครับ
ไปกันเลย หลายๆคนที่เห็นหินก้อนนี้ก็จะคิดว่านี่เป็นหินธรรมดา เป็นหินธรรมดาที่ไม่มีอะไรมาก แต่พอเรามาดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าเป็น เป็นรูปลายหอย เป็นรูปเปลือกหอย อายุของหอยที่ติดอยู่ในหินนี้ มีอายุราวๆหนึ่งร้อยสามสิบล้านปี ซากหอยดึกดำบรรพ์เป็นซากของหอยนางรม ถูกทับถมและเชื่อมประสานด้วยสารแคลเซียมคาร์บอเนต เกิดเป็นชั้นหินปูนแทรกอยู่ในชั้นหินทราย จากที่พวกเราไปชมสุสานหอยมากันเมื่อกี้นะครับ พวกเราก็ได้เดินทางต่อเป็นระยะทาง ห้าสิบ เมตร เพื่อจะมาที่ไหนกันครับ
มาที่สถานีที่เก้าครับ หลุมขุดค้นที่สอง ถ้ำเจีย
โดยคณะสำรวจได้ค้นพบกระดูกคอหกชิ้นของไดโนเสาร์โซโรพอด ซึ่งกระดูกอยู่ทางล่างนี้ครับ
พวกเรา ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง
และสถานที่ อุทยานแห่งชาติภูเวียง
กลุ่มพวกเราขอขอบคุณครับ
อยากจะลืมเรื่องราวที่เคยได้ผ่านเข้ามา